คนลาวทุกคน หรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกภาคส่วนของประเทศลาวเนาะ บ่าวชาตรีอยากบอกว่าจงเป็นเจ้าภาพที่ดี และก็ เป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศลาว บ่ว่าประเทศใดก็ตามแต่ ห้ามกดขี่ข่มเหง ห้ามขูดฮีดเขาเนาะทุกคน เงินที่เขาถือมานั่นเป็นเงินที่เอามาให้ ประเทศของเราที่จะพัฒนาไปต่อเนาะทุกคน นั่นแหละ คนลาวทุกคนก็จงเป็นเจ้าภาพที่ดี เห็นนักท่องเที่ยวก็พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือ พอแบบว่า บริการเพิ่นได้ ก็บริการไปเนาะ อย่าคิดเงิน พยายามอย่าคิดเงินเล็กๆน้อยๆก็บ่ต้องไปคิดเงินคิดคำนำเพิ่น สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวเนาะ ถ้าในกรณีใดที่แบบว่าควรคิดเงินคิดทองก็คิดไปแต่ให้สมเหตุสมผล ให้สมมาพาควร กับการที่ เขามาเที่ยวในบ้านเราเนาะทุกคน นี่แหละ ถ้าเกิดว่าประเทศลาวเฮ็ดให้ นักท่องเที่ยวประทับใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวประเทศไทยหรือว่าประเทศใดก็ตามแต่เนาะ ถ้าเราเฮ็ดให้เขาประทับใจ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน สบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวสุผู้สุคนเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวชาตรีจะมา เว้าเรื่องการท่องเที่ยวเนาะทุกคนอยู่ประเทศลาวเนาะ ก็ณปัจจุบันนี้ประเทศลาวนี่มีการท่องเที่ยว ที่แบบว่า ก็ ครึกครื้นอยู่เนาะทุกคนก็สมประเทศน้อยๆหั้นแหละเนาะก็คือนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวประเทศลาวหลายที่สุดแม่นประเทศไทยเด้อพี่น้อง รองลงมาแม่นเวียดนาม แล้วก็รองลงมาอันดับ3เป็นจีนอันดับ4แม่นเกาหลีอันดับ5แม่นอเมริกาเนาะทุกคนนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวประเทศลาวประมาณล้านกว่าคนเนาะทุกคนก็มีคนไทยอยู่ประมาณ668,000กว่าคนเนาะทุกคน และมีคนเวียดนามประมาณ390,000กว่าคนเนาะ คนจีน300,000กว่าคน คนเกาหลี70,000กว่าคน แล้วก็อเมริกานี่30,000กว่าคนเนาะทุกคน อันนี้มันก็สะท้อนได้ให้เห็นหลายๆอย่างเนาะว่าการท่องเที่ยวในประเทศลาวเนี่ย ประเทศใดให้ความสนใจมากน้อยส่ำใดเนาะทุกคน โดยบ่าวชาตรีมองว่าประเทศไทยนี่ เป็นประเทศที่มีความสนใจประเทศลาวอย่างหลายเนาะทุกคน หลักๆเลยโดยเฉพาะที่บ่าวชาตรีคิดว่าเป็นภาษาการปากเว้า ที่แบบว่าสื่อสารกันเข้าใจเนาะคนไทยก็ฟังภาษาลาวอาจจะ บ่100%หมายถึงว่าฟังรู้เรื่องจั่งซี้นะแต่ว่าคนลาวฟังภาษาไทยรู้เรื่อง 100%เลยเนาะทุกคนนั่นแหละก็คือ อีกอย่างก็เป็นวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันและคล้ายกันที่สุดเนาะทุกคน เนาะสองประเทศนี้เป็นวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้วเนาะ แล้วก็สองมามันมองได้หลายมุมทุกคน คือหนึ่งเศรษฐกิจบ้านเรากำลังย่ำแย่เนาะ แล้วก็ไทยเพิ่นอยากเข้าไปช่วยเหลือ อยากเข้าไปสนับสนุน เนาะทุกคน อยากเอาเงินบาทเข้าไป สิว่าจั่งใดวะ ให้ประเทศลาวได้เงินบาทหลายๆ หรือว่าเงินสกุลต่างประเทศหลายๆเนาะ ถ้าทุกคนมองบ่ออกว่าภาพรวมมันเป็นจั่งใดเนาะ ให้คิดง่ายๆเลยว่า ประเทศไทย ตีต่ำๆคนหนึ่งนะ เดี๋ยวประเทศ คนหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวชาตรีสิคูณเบิ่ง คนหนึ่ง ที่เขาไปเที่ยวประเทศลาวเนาะ ประมาณ600,000กว่าคนเนี่ยเนาะ 600,000คน แต่660,000เอา 660,000นะ 660,000คิดซะว่าคนไทยถือเงินไปคนละ1,000 บาทเนาะ ไปแลกเงินอยู่ประเทศลาว 660,000นะ บ่าวชาตรีสิคูณให้เห็นตัวเลขเลย คูณให้ 1,000 บาท นะ สิเป็นเงินอยู่66ล้านบาททุกคน นะ66ล้านบาท อันนี้คือคนไทยถือเงินเข้าไปประเทศลาวคนละ1,000 บาทเลย ตีแบบว่าตีให้เห็นตัวเลขง่ายๆเนาะ ก็คือเป็นเงินอยู่66ล้านบาทแล้วเนาะทุกคน ก็คือเป็นเงินบาทเข้าประเทศแล้วเนาะทุกคน แล้วอีกประเทศอื่นๆที่ตามมานะ อันนี้คือไล่ตัวเลขแบบต่ำๆที่สุดเลยนะ ถ้าเขาถือไปแบบคนละหมื่นเด้ ทุกคนคนละ5,000เด้ ถ้าเกิดว่าคนละ5,000คนละ5,000ก็330ล้านบาทเนาะทุกคนคิดง่ายๆเลยตัวเลข นี่แหละก็บ่าวชาตรีมองว่าการท่องเที่ยวนี่แหละ สำคัญที่สุด และก็ลงทุนน้อยที่สุดเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นคนลาวทุกคน หรือเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกภาคส่วนของประเทศลาวเนาะบ่าวชาตรีอยากบอกว่าจงเป็นเจ้าภาพที่ดีและก็ เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศลาวบ่ว่าประเทศใดก็ตามแต่ห้ามกดขี่ข่มเหงห้ามขูดรีดเขาเนาะทุกคน เงินที่เขาถือมานั่นเป็นเงินที่เอามาให้ ประเทศของเราที่จะพัฒนาไปต่อเนาะทุกคน ทุกคนอาจจะมองภาพบ่เห็นเนาะ เพราะว่าเม็ดเงินที่เขาถือมาเที่ยวในประเทศน่ะมันเป็นเม็ดเงินที่กระจาย แพร่กระจายทั่วประเทศเลยเนาะทุกคน นั่นแหละ คนลาวทุกคนก็จงเป็นเจ้าภาพที่ดี เห็นนักท่องเที่ยวก็พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือพอแบบว่า บริการเพิ่นได้ ก็บริการไปเนาะอย่าคิดเงิน พยายามอย่าคิดเงินเล็กๆน้อยๆก็บ่ต้องไปคิดเงินคิดคำนำเพิ่นสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวเนาะถ้าในกรณีใดที่แบบว่าควรคิดเงินคิดทองก็คิดไปแต่ให้สมเหตุสมผลให้สมมาพาควร กับการที่ เขามาเที่ยวในบ้านเราเนาะทุกคนนี่แหละ ถ้าเกิดว่าประเทศลาวเฮ็ดให้ นักท่องเที่ยวประทับใจโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวประเทศไทยหรือว่าประเทศใดก็ตามแต่เนาะถ้าเราเฮ็ดให้เขาประทับใจถึงประเทศลาวเราสิจนส่ำใด กะ คิดฮอดคือเก่าเนาะทุกคนนักท่องเที่ยวก็คิดฮอดคือเก่า เวลาเขามาเที่ยวในบ้านเรา ก็ช่วยเหลือเพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นประทับใจเนาะทุกคนนี่แหละก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวอยากจะกลับมาอีกรอบสองรอบสามรอบต่อๆไปเนาะ ถ้าเกิดว่าไปแบบยามใดก็ ไปเที่ยวประเทศลาวช่วงใดก็ มีแต่ถูก กดขี่ข่มเหงบ่ถูกขูดรีดจากเจ้าหน้าที่บ่ถูกแบบว่า เอารัดเอาเปรียบบ่จากเจ้าของประเทศเนาะ มันก็บ่มีไผอยากไปเที่ยวและก็มันบ่มีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขาบ่อยากไปเที่ยว แน่นอนเนาะประเทศลาวเรายังบ่ทันได้เจริญคนบางคนเขาบ่ได้ต้องการที่จะไปเที่ยวความเจริญบ่ได้ไปชมความเจริญเนาะ เขาอยากไปเบิ่งวิถีชนบทวิถีชีวิตแบบลาวๆแบบบ้านเราเนาะโดยบางคนแล้วเขาเกิดมาก็เกิดมาในชีวิตที่หรูหราในประเทศที่เจริญแล้วเนาะก็เลยบ่เห็นแบบว่าชีวิตบ้านนอกคอกนาของประเทศลาวเราเนาะ เพราะฉะนั้น คนจำนวนนี้เขาก็อยากไปเบิ่ง ในสิ่งที่เรามี เรามีสิ่งหยังเราก็โปรโมตในสิ่งที่เรามีเนาะทุกคนอย่าไปกระตือรือร้น อันนี้ก็ฝากถึงหน่วยงานภาครัฐของประเทศลาวเนาะบ่สติอันนี้บ่ได้ประท้วงบ่ได้อิหยังเลยนะแบบแนะนำถ้าอยากให้ได้เงินจากนักท่องเที่ยวบ่ยากเลยเพียงแต่ดูแล เฮ็ดให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเวลาเขาเข้ามาเที่ยวในประเทศลาวบ่จำเป็นต้องเอาความเจริญบ่จำเป็นเอาความหรูหรามาโชว์ให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าประเทศลาวแบบเจริญจั่งซั้นจั่งซี้บ่ต้องคนที่เขาอยากจะมาเที่ยวเขารู้อยู่แล้วว่าประเทศลาวเราบ่ได้เจริญขนาดนั้นเพียงแต่เขาอยากมาซึมซับวิถีชีวิตการเป็นอยู่วัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆเพียงส่ำนี้เองเนาะทุกคนเราเป็นเจ้าภาพเพียงแค่ต้อนรับเขาเท่านั้นเองต้อนรับ ให้เขาประทับใจเฮ็ดแนวใดให้เขา อยากกลับมาเที่ยวอีกเล็กๆน้อยๆพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไป โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่คือกันอย่าไปคิดหวังเงินหวังคำเวลานักท่องเที่ยวไปดูแลเขาเฮ็ดอย่าคือเขาเป็นนายเรา นะทุกคนดูแลเขาส่ำเขาเป็นนายเราเพียงแค่นี้เองเม็ดเงินหรือนักท่องเที่ยวเนี่ย สิเข้ามาหาเองเนาะทุกคน มันมองได้หลายๆแบบ อิหยังก็อย่างอิหยังก็ช่างเนาะเฮ็ดให้เขาประทับใจไว้ก่อน นี่แหละเป็นสิ่งที่ กินง่ายที่สุด และก็ ตายยากเนาะทุกคน หมายถึงว่าคนมาเที่ยวก็อยากมาเที่ยวเรื่อยๆเนาะเห็นบ่ประเทศไทย ต่างชาติมาก็ มาประเทศไทยประทับใจญ้อนหยังคนในประเทศเขาแบบว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชาติเลยยิ้มแย้มแจ่มใสอิหยังพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลืออิหยังพอให้ฟรีได้ให้เลยเนาะทุกคน อิหยังพอหยวนๆได้หยวนๆไป ให้สังเกตเบิ่งว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวมากมากเลยทุกคน นั่นแหละ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวชาตรีอยากฝากเนาะ โดยเฉพาะ ประชาชนคนลาวทุกๆคนเนาะ ถ้าเห็นนักท่องเที่ยว ถ้าซ่อยเหลือได้ซ่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่แหละสิเอาเงินตราต่างประเทศมาให้ประเทศเฮา และก็สิเฮ็ดให้ประเทศเฮานี่เจริญขึ้นเนาะทุกคนนะ นี่แหละ อันที่จริงแล้วมันเว้าได้หลายอย่างเนาะ บ่าวชาตรีก็เว้าในคลิปเดียวนี่อาจจะบ่หมดเนาะทุกคน จั่งใดก็ซ่อยเป็นเจ้าภาพที่ดี แค่นี้ก็ฮู้ได้แล้วว่าประเทศไทย เขาอยากสนับสนุน เขาอยากซ่อยเหลือประเทศลาวเฮาส่ำใดเนาะ ก็บ่ได้ บ่าวชาตรีบ่ได้เทียบแบบว่า บ่าวชาตรีอยู่ประเทศไทยก็ยกย่องประเทศไทยจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเนาะ ให้ทุกคนหลับตาและลองนึกภาพ หรือว่าให้ทุกคนแนมเบิ่งภาพปัจจุบัน ความเป็นจริงปัจจุบันเนาะทุกคน ขนาดการท่องเที่ยวยังประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆที่เข้าไปเที่ยวในประเทศลาวเนาะ ซึ่ง 600,000 กว่าคนเนาะทุกคน ประเทศจีนมีแต่ 300,000 กว่าคน นั่นหมายความว่าประเทศคนไทยนี่ไปหลายกว่าประเทศจีนตั้งสองเท่าเนาะทุกคนนะ มันมองได้หลายๆแบบ คือมองได้แบบ ในความสงสารของคนไทย เห็นประเทศลาวสิล่มสิจม ก็เลยเอาเม็ดเงินเข้าไปให้ประเทศลาว อันนี้มันก็มองได้อีกแบบหนึ่งเนาะ คนแบบ โอ้ แบบน่าสงสารประเทศลาว เฮาไปเที่ยวเถอะ ไหนๆก็ประเทศลาวเขาแบบว่าประสบปัญหาในด้านเงินเฟ้ออิหยังนี่ เฮาก็ไปซ่อยสนับสนุนเขานะทุกคน นั่นแหละ ก็อย่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวแบบว่ารู้สึกบ่ปลอดภัย รู้สึกบ่อยากไปอีกเนาะ การลงทุนที่ดีที่สุด บ่าวชาตรีมองว่าการลงทุนการท่องเที่ยวดีที่สุดเนาะ แล้วก็บ่ต้องลงทุนอิหยังมากมาย เพียงแต่บริการให้นักท่องเที่ยวประทับใจ เฮ็ดให้เขาอยากกลับมาประเทศลาวอีก เฮ็ดให้เขาอยากมาเที่ยวอีก โดยเฉพาะแม่ค้าชาวขาย อย่าเอาเปรียบ อย่าเอาราคาเกิน เห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คิดราคาอีกอย่างหนึ่ง อยู่ประเทศไทยนี่นักท่องเที่ยวก็ราคาเดียวกับคนในประเทศชาติเด้ สมมุติว่าคือ 50 บาท คนไทยก็ซื้อ 50 บาท คนต่างประเทศก็ซื้อ 50 บาทคือกัน เพราะฉะนั้นอย่าโกง อย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเขาฉลาดพอ เขาบ่ได้โง่เนาะทุกคน เพราะฉะนั้นเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวประทับใจซะ กะคลิปนี้บ่าวชาตรีก็อยากให้ทุกคนมองในเป็นมุมกว้างๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวชาตรีแหน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวชาตรีขอขอบใจพี่น้องทางฝั่งไทยหลายๆเนาะ ที่เข้าไปสนับสนุน และก็เข้าไปท่องเที่ยวในประเทศลาวเนาะ บางเทื่ออาจจะขาดตกบกพร่อง หรือการดูแลบ่ทั่วบ่ถึง หรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่ฉวยใช้โอกาสเฮ็ดให้คนไทยบ่พอใจ เฮ็ดให้คนไทยบ่อยากไปเที่ยวประเทศลาว บ่าวชาตรีก็ขอโทษขออภัยจากใจอีหลีเนาะ มันก็สิมีคนจำนวนหนึ่งเนาะที่อาจจะไปขูดฮีด โดยที่ขั้นเทิงเพิ่นอาจจะบ่ฮู้จั่งซี้นะ ทุกคนก็โอเค สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อ หวังว่าคลิปนี้ก็สิถูกใจไผหลายๆคน โอเค ไปละ บ๊ายบาย